สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากที่ไปเยี่ยมพระอาจารย์ใหญ่มาแล้วก็ ทีมงานก็ชวนออกมา ต่อนกนะครับผมอากาศก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแดดแดดครึ้มๆฝนลินก็มีนะครับ หน้าฝนก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ออกมาหา ทีมงานนะครับ ทีมงานได้นัดกันนี่นะครับ ผม ใครไปไม่ได้ครับเจนศิลป์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้นั่งเหมือนเทียงนาตัวเองเนาะ
ครับ
ว่าที่นะครับลูกเขยนะครับ ผม ก็คงจะได้มาอยู่ที่แหละเนาะ กะว่าจะมาทำนาหรืออะไรนะเมื่อกี้นี้ เห็นว่าอะไรนะเห็นว่านาเยอะจะยังไงนะ
ขายครับ
ขาย <laughs> ขายนา <laughs> จะเป็นลูกเขยจะขายนาอย่างเดียว <laughs> นะครับวันนี้เรามากันด้วยกัน3คนนะครับ มีเชนศิลป์แล้วก็มีพ่อเสริฐพ่อเสริฐไปไหนนะพ่อเสริฐเห็นขี่รถ
พ่อเสริฐอยู่นู่นครับ
ยังไม่ลงมา
ยังไม่ลงมาครับ
ครับผมเป็นไงเมื่อเช้าเห็นว่านกแถวนี้เป็นไง
เยอะครับเยอะ
เอาอีกแล้วครับ นกเยอะอีกแล้วนะครับ ผมพอมาใส่ทีไรนี่
หายหมด
ไม่เห็นสักที นะครับ วันนี้เชนศิลป์เอาตัวไหนมาวันนี้
วันนี้เอาลูกเจ้าหลิวมา
ลูกเจ้าหลิว เคยเห็นหรือยังยังใช่ไหม
เคยเห็นแล้วครับ
อ๋อเคยเห็นแล้วอ๋อที่อยู่บ้านใน
พ่อแดงครับ
พ่อแดงวันนั้นเนาะ อันนี้ผมก็เอาเจ้าบ่อขยะ2นะครับ มาวันนี้ นะครับก็ใส่ได้ เรียกประมาณ4คำแล้วก็หยุดไปแล้วนะครับ
นอนครับมันนอน
นอนนะครับตอนนี้เนาะนกป่าก็ เหมือนได้ยินตัวหนึ่งก่อนตอนพังพะเนียด ตอนนี้เงียบแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าต้นที่ผมใส่ เชนสิทธิ์คอนนี่ ต้องเป็นช่วงสายปีน
คอนพ่อบัตรครับ
ฮะ
คอนพ่อบัตร
คอนเก่าพ่อบัตรใช่ไหม
ครับ
โอ้พี่น้องครับใส่ไปทางไหนก็มีแต่คอนที่แบบเป็นของสายปีนนะครับเนาะพะเนียดวางสายปีนนะครับ เป็นคอนพ่อบัตร
พ่อบัตรครับพ่อบัตรจองไว้แล้วต้นนี้
แสดงว่านานแล้ว โอ้ครับครับครับ โอ้เล็งไปใส่พอดีครับเห็นมองไปฝั่งไหนก็มีแต่คอนที่แบบเป็นของสายปีนนะครับเพราะว่าแต่งไว้อย่างดีเลย ทั้งซ้ายทั้งขวามีหมดเลยนะครับ ผม เอาละยังไงก็ไหนๆก็มาแล้วก็ ต้องลองสักตั้งดูนะครับ ผม เดี๋ยวรอลุ้นครับ พี่น้องครับเจ้าของนามาแล้วครับพี่น้องครับ ลุงให้ผมพวกผมต่อนกก่อนได้ไหมวันนี้
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ฮะ
ลุง อย่ามายุ่งเดี๋ยวนี้ก็ไปไหนก็ไปกลับ
เสียดใหญ่ตามมานะครับพี่น้องครับถิ่นเก่า <laughs> เอามากี่ตัวเนาะวันนี้เนาะ
เอามาตัวเดียว
เอามาตัวเดียวไม่เอียงๆเลยวันนี้ แต่ก่อนมาสองี
ก็เอ ยงอยู่เอียงข้างหนึ่ง
เอียงข้างหนึ่ง เอาพันสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีค้รับ
ย เสร็จได้ยังรถ
เสร็จแล้วเสร็จตั้งนานแล้วรอมันมาส่งอยากจะไม่มาเวลาไปถามบอกว่าเอารถไปเองโอ้ยเสียเวลา
เอา
ถ้างั้นมาตั้งนานแล้ว
โอ้โหโทรเรียกนึกว่าจะไม่มานะครับมาจริงๆมาเร็วกว่า169อีก
เฮ้ยไม่ได้แดกหรอกพวก169 ต้องรอเจ้านายสั่งอันนี้ไม่ต้องรอใครสั่ง
<laughs> มาเลยอันนี้ตัวไหนนี่เจ้า
ไอ้ฟ้าประทานมา
ผมใส่ต้นไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ถิ่นเขาหมดแล้วถิ่นฟ้าประทานหมดแล้วเจ้านี่
โอ้พี่น้องครับถิ่นพ่อบัตรนะครับผมดูตั้งสมัยตั้งแต่ปีนเลยใช่ไหมพ่อบัตรพ่อตรงนี้เนาะ
โอ้ยทุกอย่าง
คอนนี่เต็มเลยครับต้นนี้ผมใส่ประมาณ10 กว่าคอน
ต้นไหนต้นไหน เล่นหมดเลย
คอนไอ้เป็นคอนปีนนะสายปีน
ไม่ได้ดูไม่ดูชื่อเลยที่ข้างต้นมันนะ
<laughs> เขียนว่ายังไงช่างอะไรนะช่างบัตรโอ้
ข้างต้นมันก็มีเขียนไว้อยู่ ของนาวิ่งไล่หนีเลย
เจ้าเลยนะลืมแล้ว
ฟ้าประทาน
นี่แหละฟ้าประทาน
ดูตาเขาจะส่อง
ถ่ายคนแล้วใช่ไหมนี่
ถ่ายดีคาพเนียดนี่แหละ
โอ้โห
พวกนี้ถ่ายอยู่ตรงนี้
อาหารอะไรนะอาหาร
ทุกอย่างข้าวเปียกข้าวสาร
ข้าวเปลือกข้าวสาร
หัว หญ้าตามทุ่งนาจับใส่กินไม่กินก็ช่างมันเพราะว่าอยู่ในนั้นแล้ว หัวอาหารช่วงนี้ไม่ได้ดูไม่ได้กิน
แล้วมะขามเอาได้ตรงไหนวะมะขาม
อยู่ในป่าข้างทางโน่น ขี่รถผ่านมาเห็นก็ลง
ก็เลยแวะเอาครับก็ไม่ไกล บ้านพ่อบัตรมากนะครับตรงนี้ใกล้ๆนะครับถิ่นเก่าถิ่นเดิมรู้จักทุกต้น นะครับนี่ตอนนั้นก็ได้อยู่ต้นนี้นะวัดได้เนาะนี่ ต้นมะกอกนี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละนี่ต้นนี้เลยนะครับ
ฟ้าประทานพร
โอ้ยฝนยังกี่ตกยังกับบักฟ้าประทานมั้ง
ตกอยู่แล้วฝน
บ่เหลือแต่ยอดแต่ติ
เอา
เรื่องของปัญหาดอกฟ้าก็เรื่องของฟ้า
เดี๋ยว รอดูโอ้โห
ฟ้าดินอากาศ
ฝั่งนี้ใส่เท่าไหร่ฝั่งใส่4ใช่ไหม
ไม่รู้จะใส่เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ
นับเบิ่งเจ้าน้ำมันกี่มันบ่
เพราะนั้นอีก4ใบมะขามพอดีเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยว
มันก็ไปซื้อ
รอดูรอลุ้นนะครับวันนี้ถิ่นพ่อบัตรน่าจะรู้จักดีนะครับ
กินแล้วนอนพักผ่อนก็ยากินแล้วนั่งปวดหลังตายหา
ครับพี่น้องครับก็ มาเถียงพ่อเสิร์ชแล้วครับเถียงนา ครับดูครับพี่น้องครับฝนมาแล้วนะครับพ่อบัตรเอาฝนมาด้วย ครับฝนนะครับไม่รอดแล้วครับทีนี้
รอ
จบเลยนะครับนี่เจ้าของเถียงเอาพ่อเสิร์ชครับผมสวัสดีครับพ่อเสิร์ชสวัสดีครับผม
รอแรงก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พ่อเสิร์ชนะครับต้อนรับด้วย
รอแรงรอแรงด้วย ปลาที่โผ
แกงปลาย่างนะครับผม
เคยอยากเคยกินไหม
แกงปลาย่าง นะครับผมเรียบร้อยแล้วทานข้าวเรียบร้อยแล้ว
ขอปะ
นะครับนี่แหละคนที่เอาฝนมาด้วย คนเดียวเลยเรามากัน3คนที่แรกแดดดีเนาะเซียนเนาะ
ครับผม พยาบัตรครับมาช่วยเลย
เพราะว่านาแถวนี้ไม่มีน้ำมาเลยมาส่ง
พยาบัตรมาตัวช่วย
อะไรนะประวัติ
นาไม่มีน้ำแล้วน้ำมาส่ง
โอ้ยทำไมมาส่งวันนี้
น้ำเยอะอยู่นี่น้ำมันเยอะ
ไปส่งเตาท่าน้ำ
ไปที่ไหนน้ำเยอะไปแถวไหนก็เยอะก็พอแล้วก็บอกว่าน้ำฝั่งนี้
โอ้ยพี่น้องครับผม ต่อได้แป๊บเดียวก็ ฝนมาเลยครับมัน ครึ้มมา จะหยุดง่ายไหมนะพ่อทีนี้
เหมือนเดิม บ่าย 3
<laughs> ขอให้มันบ่าย 3เลยผมกลัวมัน6 โมงหรือทุ่มหนึ่งเลยนะไม่หายยิ่งแดง
เป็นอย่างนี้แหละฝนถึงเวลามันจะตกเลย
ครับมันหน้าฝนก็เป็นธรรมดานะครับ
สังเกตดูแต่ละวันถ้าเวลาตรงไหนมันจะลงตรงนั้นแหละ ถ้าจะ ไอหยุดตอนไหนก็หยุดตอนนั้นแหละ
ครับ
ดีแล้วฟ้าไปร้อง
เสียเลย
ฟ้ามืดกะคงบ่โดนเห็นสนตะเวนยามเศร้า น้องเอ๋ยน้องจ๋าอย่าเหงา ถ้าเขาบ่ฮักอย่าฝืนปิดสากอกน้ำตาเพื่อมันไหลออกอุ่นๆไปแล้วเขาคงบ่คืนให้ฝืนในเสียเวลา
โอ้ยเอาละยิ่งร้อนยิ่งฝนมานะครับผม พอแล้วพอแล้วนะครับผม
มือนี้ขอ
มันเห็นไหมเซียน
เศร้า
เรียบร้อย
กอดหัวใจ
เรียบร้อยครับ
ครับ
เนาๆที่หากเขาบ่ลืมตา
เอา รอครับรอ เอามาฟังหมอยายังไงนะพ่อ
นะ
ยานกคึกเลย
เอายานกคึกโอ้ยมีหลายสูตร
ยานกเขาขัน
ถ้าใครไม่ขันอายุประมาณ อายุกง
<laughs> ไก่ไม่ขัน <laughs> อายุประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณสัก
อายุคง
40หรือ60หรือ70ขึ้นไป
<laughs>
ถ้านกเขาตัวนั้นไม่ขันหรือว่าไม่คึก
เออ
ให้ลองยาตัวนี้
ตัวไหนอ่ะ
เอาลองมันหลายยา
มีอะไรมี
มีสรรพคุณมันเยอะตั้งแต่ไอ้
ไข่ละ
รากเคียต้นไม้อันนึงก็กินได้ ยอดมัน
เอายอดมัน ไอ้นกเขาของเรานี่นะไม่ขันหน่อยนะเนาะ
เขาอะไรก็ได้มันขันไม่ขันก็อยู่กับลองกินดู
<laughs>
นี่เอามาหมดแล้วลองมาหมดแล้วทุกยาแล้วแหละ
เมื่อกี้เห็นสูตรอะไรนะสูตร
ไอ้สูตรนึงก็สูตรไข่กับ อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยน้ำไอ้
น้ำอะไร
สไป
<laughs> น้ำสไป
นี่แหละเอาเทเอาลูกไข่ไก่สักลูกนึงฟองหนึ่งนี่แหละ
ไข่ไก่
ไข่เป็ดก็ได้จะมันใหญ่ๆหน่อยไข่เป็ดมันจะขึ้นนาน
โอ้
เอาแค่ไข่ไก่ก็พอแล้วมันอืด
เอา ทั้งลูกเลยไหม
ไอ้ไม่เอาทั้งลูกเอาแต่กินเอาไข่เอาแต่ไข่แดงไข่ขาวออก
ไข่แดงเหรอ ไข่ขาวออก
แล้ว
ผสมน้ำ
ผสมโซดาอุ้ยไม่ใช่อะไรนะ สไปซ์เอ้ยสูตรยา
<laughs> ผสมสไป <laughs> พ่อเสือก็ฟังมาอยู่นะครับพ่อเสือจะไปทดลองเย็นนี้นะครับใช่ไหมเตรียมแล้วจดสูตรแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
สไป สไปซ์แล้วก็ เอาคนๆกันก็ดกเลย ก็ไปลองดู
แล้วนกเขาที่อยู่กรงมันจะขันเอง
นก มันจะขึ้นเอง ลองสูตรนี้ดูถ้าใครไม่ขึ้นไม่อะไรล่ะถ้านกไม่ขึ้นไม่คึก แล้วก็ลองดูถ้า
ครับ
ได้ก็บอกสรรพคุณหน่อย นี่ก็ลอง
คือนี้คือใช้ประจำ
นี่ก็ลองมาแล้วก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ
บางครั้ง
สำหรับนกเขาที่ไม่ขัน
ที่ อย่านกเขามันจะอืดหน่อยบางทีมันล่อมันหน่อยอาหารเริ่ม บางทีมันก็อืด
คำว่านกเขาไม่ขันนี่น่าจะเข้าใจนะว่าเนาะ
แล้วก็
ไม่ใช่นกเขาในกรงนะครับ
หนึ่ง ก็อยู่ที่ใจด้วย เรียกว่าตัวเองไม่ขึ้นก็ไม่ลองก็ไม่รู้ต้องทำใจ
สุขภาพเป็นไงเกี่ยวไหม
สุขภาพต้องเกี่ยวด้วยต้อง
ขวัญบินที
อย่าไปกลัวตัว
ไอ้ขวัญบินมาสั่นไหม
ถ้าเราไม่รู้ตัวเองใครจะไปรู้เรา เราต้องศึกษา
แล้วทีนี้เห็นกินกาแฟได้หน้าสุดกาแฟอะไรนะ
กาแฟก็ดีกาแฟยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่า
ยี่ห้ออะไร ตาอะไรเป็นรูปอะไร
ตารูปวัวกระทิงอ่ะ
ว่ากันจริงอันนี้คือเกี่ยวไหม
นี่ก็ใช้ได้ใช้ได้
โอ้
ทนนานอยู่ ลองดู ซองไม่เท่าไหร่แล้วซอง50 บาท
โอ
ถ้าใครใจแล้วก็ประมาณสัก
้
ครึ่ง ซอง ซองนึงก็กินได้2 ครั้ง
แล้วมีที่ลงอยู่แล้วทีนี้
ก่อน ไม่มีก็เล่นตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> พอเสือได้ครับพอเสือได้ไหวแล้ว
ยามันเยอะยามันเยอะยามันเยอะ
ของ
มันเล่นได้เล่นได้เล่นได้พวกนี้ต้องอยู่กับสุขภาพบ้าง
ก็คือเอาขึ้นต้นไม้แถวบ้านเลย
ให้นึกตัว ขึ้นเลย ป่าอ้อยป่ามันได้หมดพวกนี้
โอ้ยเอาอันนี้เป็นสูตรยานกเขาไม่ขันนะครับผม
อย่าไปตกใจอย่าไปกลัวว่าตัวเองท้อ
แต่ของพระบาทขันอยู่เรื่อยเนาะ
ได้ตลอดนี่ไม่เป็นไรเดือนละ2 4 5 ครั้งก็ได้อยู่ บางทีเรียนบางทีก็อาทิตย์2อาทิตย์3
มีอยู่ช่วงหนึ่งไปใส่เบ็ดนะพ่อเสิร์ชวันนั้นผมไปกินตั๊กแตนคั่วบ้านแกนะครับบอกว่าจะไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดยังไงนะครับน้ำหอมนี่ผมนึกว่าไปเที่ยวงานนะครับน้ำหอมเต็มเลยครับวันนี้
เอามันอาบน้ำมันอาบน้ำ
ว้าย ไปใส่เบ็ดเขาไม่อาบน้ำหรอก
โอ้ย ใส่เบ็ดก้อนมันตัวก็หอมตัวมันหอมไม่ได้ไง
มันไปที่ไหน
มันโอ้ยมัน
รายงานด่วน
เยอะมัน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 
ไปที่ไหน
ที่เยอะไม่ต้องกลัวหรอกว่าบาดไปตลอดไปไหนอ่ะ ถ้ามียิ่งได้ยินข่าวยิ่งไปดี
เอาพี่น้องครับวันนี้ครับฝนก็มาอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอก พวกนี้สบายสบายสบาย
คงมาหมดแล้วนะครับวันนี้คงจบแล้วครับผมอากาศแบบนี้นะครับ
สบายสบายเรื่องนี้นกเยอะ
ฝนแบบนี้
ต่อไปนะ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก ปล่อยปล่อย เก็บมันมาล้างอ้อยอ้อยยังบอกว่า หัวใจปวดหัวใจ
โอ้
มันตกที่ไรครับ โอ้ยมันใหญ่กว่าเลย
เอาแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยดีครับ นะครับโอ้ เซียนใหญ่เรา เอาดึงดึงดึง โอ้ยพอแล้ว แล้วครับผมมาแล้วครับของจริงทีนี้ วันนี้มาเล่นใช่ไหมเราวันนี้
น้ำท่วมพี่กว่าพี่ว่าฝนแรง
เนี่ย
ว่า เอามันมาเล่นน้ำเล่นน้ำ
โอ้ พี่น้องครับดูครับ
ว่าน้ำแห้ง
จบแล้ว
ยิงไหนคือหัว
น้ำสยาม
นอนนะครับทีนี้ ขออนุญาตนอนครับผม นกลงแล้วครับพี่น้องครับผมฟ้าไม่เปิดเลยครับผมมืดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ฝนดินตลอดนะครับผมเปียกหมดแล้วครับนก <laughs> ดูหัวอาหาร ครับเปียกหมดแล้วนะครับ สำหรับเจ้า บ่อขยะนะครับก็จะเข้าบ้านเลยครับพี่น้องครับ 4:30 นนะครับก็คงจะหมดแล้วมั้งครับนกนะเพราะว่าฝนยังลงเม็ดอยู่เลยครับตอนนี้เรื่อยๆนะครับเป็นปล่อยๆนะครับพี่น้องครับ เนี่ย ก็คงจะไม่รอแล้วครับผมวันนี้เสียเวลานะครับวันนี้โอ้เสียดายพลาดเลยครับพี่น้องครับ มาวันนี้ ครับคนก็เริ่มลงมานานะครับมาไล่มาอะไร นะครับคงจะ ฟ้าอีกแล้วครับวันนี้นะครับอุปสรรคเยอะนะครับช่วงหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเอายังไงเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับผมเก็บนกก่อนนะครับผม ครับก็จะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องครับโอ้อุปสรรคเยอะมาก ทั้งคนทีนี้มาดูน้ำที่นา นะครับก็สรุปเลยไม่ได้ลุ้นเลยครับพี่น้องครับผม
ได้ลุ้นแต่ฝนครับ
นี่เซียน ผลนะครับผมพ่อบัตรไปแล้วพ่อบัตรนะ
พ่อบัตรคงจะ ฉลองครับวันนี้คืนนี้
น่าจะอยู่บ้านหลังนั้นนะครับผมก็คงจะได้ที่แล้วมั้งผมว่านะครับก็คงจะไม่เข้าไปเพราะว่า ไปให้แก สวาปามอยู่ตรงนั้นนะครับพอไปคงได้โดนเรียกเนาะ
ครับ
แล้ว <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมยังไม่ได้จับขายพี่น้องดูเลยสักทีเลยนะครับมีแต่อุปสรรค นะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนสิทธิ์นะครับแล้วก็พ่อเสริฐคงไปดูน้ำใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วครับผม
พ่อบัตรขึ้นแล้วพ่อบัตร
เริ่มแล้วครับ <laughs> เอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นะครับเอาก็ประมาณนี้นะเซียนสิทธิ์ครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ